ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทางช่อง เอฟ ซี คนอีสานมักม่วนนะครับพี่น้องนี่ครับได้มาทำบุญนะครับทำบุญกันอยู่วัดนะครับ อยู่ในวัดสมุทรสาครนะครับเนาะมาทำบุญที่วัดมอนาอยู่วัดสมุทรสาครครับ
จะมาจากไหนก็ไม่แปลก
ทำบุญนะครับพี่น้อง
จะจนหรือรวยก็ไม่ต่าง
จะ มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ
แต่มีอยู่
ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้รับ
สองอย่างที่ต่างกัน
ชมกันนะครับพี่น้องเนาะ
คือฝันไงอีกอย่างคือการกระทำ
บรรยากาศดี นี่ครับมาทำครับมาทำบุญครับ
ทุ่มเทเพียงใด ใส่ใจเต็มร้อยกันหรือเปล่าแต่บางคนก็ทำแค่ผ่านไปเท่านั้น
มาเลยครับพี่น้องทำบุญนำกัน ทำบุญมาฝากพี่น้องเอฟซี
จึงเป็นเพียงแค่ฝันไป
คนอีสานมักม่วนทุกคนครับ แล้วก็กำลังปรับปรุงขึ้นมาใหม่หลายๆปีครับ
หากอดทน และบาบัน
ตัวนี้ก็จะเป็นท้าวเทพสุวรรณนะครับพี่น้อง
กล้ายืนยันตามฝันไม่หยุดเดินมันต้องดีกว่า
เป็น ที่สักการะบูชา นะครับ
กว่าตรงที่เป็น
ท้าวเทพ ท้าวเทพ
ที่เคยมี
สุวรรณเป็นสิ่งที่เคารพ
และในวันนี
นับถือนะครับ
้มารวมพลังสร้างความหวังตามฝันไม่หยุดเดิน
ของผู้คน ได้มาทำบุญนำกันครับ
มันต้องดีกว่า กว่าตรงที่เป็น
นี่ครับสภาพสภาพครับ
ที่เคยมี
พี่น้อง
ลุยให้มันสุดๆ
ก็ กำลังขยายกันไปเรื่อยข้างหน้าก็กำลังเริ่มขยายครับพี่น้องทำบุญแล้วนี่แล้วก็มาไหว้แล้วครับพี่น้องเป็นสิริมงคลครับเป็นสิริมงคลให้กับตัวเจ้าของครับคนก็ค่อยเริ่มทยอยมาครับ
จะมาจากไหนก็ไม่แปลกจะจนหรือรวยก็ไม่ต่าง
ท้าวเทพสุวรรณ วัดจุฬามณีนะครับผม
แต่มี
วัดจุฬามณีครับวัดจุฬามณี
อยู่ สองอย่างที่ต่างกันคือฝันไงอีกอย่างคือการกระทำทุ่มเทเพียงใดใส่ใจเต็มร้อยกันหรือเปล่าแต่บางคนก็ทำแค่ผ่านไปเท่านั้นจึงเป็นเพียงแค่ฝันไป
ครับ ท้าวเทพวัดจุฬามณีนะครับ ฝาก สักการะบูชาเสริมบารมีเสริมดวงครับ
หากอดทน และฝ่าฟัน กล้ายืนยันตามฝันไม่หยุดเดิน
เพื่อให้ครอบครัวพี่น้อง
มันต้องดีกว่า
ชีวิต ความเป็นอยู่ดีๆขึ้นครับพี่น้อง
ว่าตรงที่เป็น ที่เคยมี
เดินมาสมุทรสาครก็มา
และในวันนี
กราบไหว้บูชาได้ครับพี่น้อง
้มารวมพลัง สร้างความหวังตามฝันไม่หยุดเดิน
เลยวัดอัมพวามาครับ
มันต้องดีกว่า ว่าตรงที่เป็น
ตรงตลาดน้ำอัมพวาครับบ่แม่นครับบ่แม่นวัดครับเลยตลาดน้ำอัมพวามาครับพี่น้อง
ที่เคยมี และในวันนี้ มารวมพลัง
ยิ่งวอมาเลยครับ
สร้างความหวังตามฝันไม่หยุดเดิน มันต้องดีกว่า
กราบไหว้บูชาเลยครับ
ว่าตรงที่เป็น ที่เคยมี
บูชาท้าวเทพสุวรรณโนครับพี่น้อง
ลุยให้มันสุดๆ
มีโบสถ์ครับ สร้างรอบๆครับพี่น้อง บริหารนะครับ โบสถ์นะครับ อันนี้กำลังสร้างขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง อืม รอบข้างกำลังนี่ครับพี่น้องกำลัง ต่อเติมนะครับเนาะ กำลังต่อเติมขึ้นมาหลายหม้องอยู่ครับ ถือโอกาสได้มาทำบุญก็เลยถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี คนอีสานมักม่วนได้เบิ่งกันครับ เออร่วมทำบุญนำกันครับ หรืออยากผ่านไปผ่านมาแถวสมุทรสาครก็ มา กราบไหว้บูชาได้ครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ไปฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ให้ผมนะมันนะครับพี่น้อง คลิปนี้คลิปนี้คลิปหน้าพบกันไหมครับพี่น้องสวัสดีครับ